สวัสดีครับ ผมต้นอาชวินพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมี ขุนแผนของหลวงปู่ลันนะครับ มาโชว์นะครับ พระครูโชติยานโสพลนะครับ หลวงปู่ลัน โชติญาโณนะครับ วัดป่าทรายทอง อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่นะฮะเป็นศักดิ์ศรีของ ขุนแผนรุ่นแรกนะครับ หลวงปู่ลันเนี่ยจะเป็นศิษย์สาย วิปัสสนากรรมฐานนะครับ เป็นสายของ ตามประวัติก็ธุดงค์แถวภาคตะวันออก เฉียงเหนือนะครับ ก็ ไปหลายจังหวัดหลายปีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ท้ายสุดก่อนที่จะมา อยู่ประจำวัดป่าทรายทองก็ ไปช่วยหลวงปู่ชานะครับ หลวงปู่ชา สุภัทโทนะครับ ก็เป็นศิษย์สายตรงของหลวงปู่ชาเหมือนกันนะครับ นี่คือรุ่นแรกนะครับ ที่ทำเป็นแบบกิจจลักษณะก็คือ มีการขออนุญาตทำให้ถูกต้องนะครับ นี่นะฮะ ดูนะครับ ศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับ ขออนุญาตโชว์นะครับผม นี่ฮะ ตัวนี้เบอร์75นะครับ สวยนะครับพิมพ์คมชัดมากครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามหรือไปเข้ากลุ่มของหลวงปู่ลันวัดป่าทรายทอง ได้นะครับ ก็ น่าจะเร็วๆนี้ก็น่าจะมี เหรียญรุ่นแรกนะครับออก ตัวนี้เป็นเนื้อผงรุ่นแรกนะครับ เหรียญรุ่นแรกก็น่าจะ ออก เดือนหน้านะครับออกเดือนหน้า ดูองค์นี้นะครับเขียวเหนียวซับนะครับ ดูครับดู ศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับ หากันเยอะเลยนะครับในกลุ่มหากันเยอะนะครับ นี่เลขอะไร14ครับ14องค์นี้14นะครับ ในกลุ่มก็สอบถามหากันเยอะเหมือนกัน พอดีผมก็ได้มา3องค์นะครับ ผมไปปิดประมูลมานะครับ3องค์นี้ มาดูองค์ที่3นะครับ นี่นะครับ เจ้าฟ้านะครับ ตัวนี้เจ้าฟ้าเหนียวซับเหมือนกันนะครับ องค์นี้ก็สวยครับ ประวัติหลวงปู่นะครับ ประวัติหลวงปู่รันนะครับ เขาเป็นพระสายธุดงค์สายปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ก็ได้ยินผู้สร้างนะครับ ผู้สร้างว่ามีผู้สร้างเข้าไปขอทำพระในปีนี้หลายหลายท่านเหมือนกันนะครับ แต่หลวงปู่ยังไม่อนุญาตให้ทำนะครับ ปีนี้ก็น่าจะมี2รุ่นนะครับ คือรุ่นนี้แล้วก็รุ่นเหรียญที่จะออกเดือนหน้านี่นะครับ ส่วนปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ตัวนี้198 198 เห็นเลขสวยดีนะครับ คิดให้เป็น168ก็ได้นะครับ9กับ6ตัวเดียวกันนะครับผม เนี่ยดูนะครับ สวยสวยงามมากครับ นี่ฮะผมได้มา3องค์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้าไปที่กลุ่มหลวงปู่รันนะครับ หรือไม่ก็สอบถามมาที่ผมนะครับ เผื่อผมจะมีแบ่งปันให้ น่าเก็บนะครับ ศักดิ์ศรีรุ่นแรกต้องเก็บแล้วนะครับ ในกลุ่มนะครับ ผมลองไปถามดูก็ไม่ค่อยอยากจะแบ่งกันนะครับ เนี่ยพอดีผมมาเห็นพี่เขาไลฟ์นะครับ ไลฟ์สด ผมก็ปิดมาได้3องค์ โอเคครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดให้กำลังใจต้นอาชวินพระเครื่องด้วยนะครับ เผื่อจะได้มีกำลังใจในการลงรูปอัพพระใหม่ที่น่าสนใจให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ